ชนเผ่าโยลีอานี่ก็ถึงตรงนี้แล้ว ดูเหมือนที่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของทะเลทรายของชนเผ่าสินะ ฟิว เมื่อก่อน เจ้าบอกจะปลูกต้นไม้บนดินทราย แปลงทะเลทรายให้เป็นป่า เจ้าพูดจริงจังเหรอ เอ๊ะ <laughs> ต้องจริงจังสิ ดูสิ ต้นกล้าของข้าก็เอามาแล้วนะ พวกเขาอยู่ที่นั่นไม่มีใครอยู่รอบๆ บัดนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ลงมือ ฮึบ พวกเจ้าแอบทำอะไรอยู่ที่นั่น ปรากฏออกมา พวกเราไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลย อู้งานอยู่เหรอ ฮะ รีบไปช่วยทำงานซะสิ รับทราบ รับทราบ โชคดีที่เราไม่ได้เปิดเผยออกมา ทำงานขยันมาก หวังว่ามันจะอยู่รอดได้ดี หลังอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบเถอะนะ มา ช่วงนี้ข้าเอ๋อจัดงานราชกิจมากมาย คงไม่ได้กินอะไรกันเลย กินเยอะๆนะ พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณนะเสด็จยาย ไทโฮ รักฝ่าบาทอย่างสุดหัวใจ ฝ่าบาทอย่าปฏิเสธเลยนะ วางไว้ ยุ่งตลอดบ่ายแล้วใช่ไหม พวกเราเป็นครอบครัวกันแล้ว นั่งลงทานข้าวด้วยกันสิ ขอบคุณไทโฮ รักและเมตตากับข้านะ เสด็จยาย ความจริงแล้ว ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะขอให้ท่านช่วยข้าหน่อย อ๋อเหรอ เรื่องอะไรเหรอ มีแม่นางผู้หนึ่ง นางเอาใจใส่ข้ามาก แต่ข้าไม่รู้ว่านางคิดอะไรอยู่ ข้าจึงอยากขอให้เสด็จยายช่วยข้าถามนางให้หน่อย เสด็จยายมีประสบการณ์ตั้งเยอะ ต้องดูออกได้ว่าหยุนอิง มาหวินชีกำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่ เชื่อมั่น ข้าเข้าใจแล้ว ข้าคงตกหลุมรักแม่นางคนนี้แล้วแน่นอน อยากให้ข้าช่วยดูหน่อยว่าแม่นางคนนั้นชอบเขาเหมือนกันหรือเปล่า ข้าเจ้าไม่ต้องเป็นห่วง เสด็จยายจะจัดการให้เจ้าเอง สุดยอดเลย ถึงจะไม่มีหลานแต่ก็มีเหลนก็ดี ยินเอ๋อ ไปสองคนดีกว่านะ ไปคนเดียว เจ้าไปด้วยเถอะ เพคะ วันที่สอง หยุนอิงมานี่ ไม่ใช่บอกว่ามีงานเลี้ยงของครอบครัวหรอกเหรอ ทำไมถึงต้องมาที่สวนดอกไม้หลวงด้วยล่ะ วินเคอร์ ทำไมงานเลี้ยงนี้ถึงได้ลึกลับแบบนี้นะ เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง เจ้าก็คือหยุนอิงใช่ไหม ข้าเป็นสถิตยายของเคอเอ๋อ วันนี้เป็นแค่งานเลี้ยงเล็กๆสำหรับครอบครัวเนี่ย เจ้าอย่าเคร่งเครียดมากตามสบายเลย เสด็จยายเหรอ เอ๊ะหรือว่านี่ก็คือ การพบปะผู้ปกครองในตำนานจะไม่เร็วมากไปเหรอ ข้า คือ ท่านหญิงหยุนอิงมาแล้วเหรอ เดินเข้ามา โธ่ ข้าก็รู้เรื่องนี้คงไม่ได้ง่ายขนาดนี้หรอก ผู้หญิงเลวนี้ก็อยู่ที่นี่ด้วย เหมือนผีเลยที่ไหนก็มีนางอยู่ด้วย ยินเอ๋อ เจ้ารู้จักหยุนอิงด้วยเหรอฮะ สงสัย เคยเจอหน้าครั้งเดียว ไทโฮ ท่านทานข้าวกับแขกเถอะนะ ให้ซียินมาปฏิบัติท่านน่ะ เด็กดีลำบากเจ้าแล้วนะ มามามาหยุนอิง ข้าเอ๋อมานั่งอยู่ข้างๆข้านะ เดินอย่างแข็งตัว ไอ้ยา สาวน้อยนี้น่ารักมากเลย ดีมาก หยุนอิง มาจากที่ใดเหรอ อายุเท่าไร ปกติอ่านหนังสือประเภทไหนกัน ข้า เสด็จยาย ไม่ใช่ว่าต้องถามหยุนอิงเกี่ยวกับแผนการของนางเหรอ ทำไมถึงเริ่มโอภาปราศัยแล้วล่ะ เจ้าเด็กโง่ ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ความคิดของสาวๆ อย่ามาขัดบท หยุนอิง เจ้าคิดว่าเคอเอ๋อเป็นคนยังไงเหรอ เขา เป็นคนดีมาก เสด็จยาย เจ้าปิดปากไปซะ ซักไซ เขาเป็นคนดีมากดังนั้น เจ้าคิดว่า ข้าชอบเอ๊ะ ท่านหญิงหยุนอิง อย่าเพราะตื่นเต้นจึงพูดจาไม่เหมาะสมนะ ทานส้มก่อนนะจะได้สงบลง นางคือนาจาที่เกิดใหม่และอยู่บนวงล้อแห่งลมและไฟเหรอ ทำไมจู่ๆก็โผล่ตัวออกมาล่ะ ใต้เท้าใต้เท้า ท่านเข้าไม่ได้นะ หลีกทางซะ ข้ามีเรื่องสำคัญจะรายงาน สู้ชวน ให้เขาเข้ามา ฝ่าบาท กระทรวงยุทธนาการแผนกช่าง ชูกัวโห ขอคารวะไทโฮ องค์ชายทายาท หม่อมฉันเคยรายงานหลายรอบแล้ว ฝ่าบาทเสด็จประชวรหนัก หม่อมฉันเป็นห่วงฝ่าบาทเสด็จมาก ขอถามองค์ชายทายาทหน่อยว่าหม่อมฉันสามารถไปเยี่ยมฝ่าบาทเสด็จได้หรือไม่ขอรับ มีขุนนางอยู่ด้วย ครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่ให้ข่าวลือเป็นจริงได้ <laughs> ใต้เท้ากวอ ในฐานะขุนนาง เจ้าเป็นห่วงเสด็จพ่อจิตใจซื่อสัตย์ต่อวินชีข้ารู้อยู่แล้ว เสด็จพ่อยังอยู่ในช่วงพักฟื้น ข้ากลัวว่าอาการประชวรของเสด็จพ่อจะรุนแรงขึ้นได้ ใต้เท้ากวอกลับไปก่อนเถอะ องค์ชายทายาทอย่าดื่มเยอะไปนะ ลูก ขอโทษนะฝ่าบาท ข้าแค่อยากจะเตือนท่านน่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ท่านขุ่นเคือง ฝ่าบาทเสด็จยังประชวรอยู่ในขณะนี้องค์ชายทายาทไม่ครองหลักจริยธรรม ยังเกี่ยวพันกับสนมในฮาเร็ม ช่างเหลวไหลจริงๆ หากใต้เท้ากวอไม่มีเรื่องอื่นแล้วก็กลับไปได้แล้วล่ะ บอกว่าฝ่าบาทเสด็จประชวรหนัก ข้าว่านะความจริงแล้ว คือข้ออ้างที่องค์ชายทายาทอยากจะครองงานราชกิจมากกว่า ขอรับ ฝ่าบาทเสด็จ ข้าจะหาวิธีทางช่วยท่านออกจากความเดือดร้อนให้ได้ จอกจอกอะ ฝ่าบาท โทษทีนะ เจ้าจอมยิน มือของข้าหลุด ไม่ได้ตั้งใจอยากจะล่วงเกินเจ้าจอมยินน่ะ เอ๊ะ ทำได้ดีมากวินเคอร์ ไทโฮ ข้า พอแล้ว หยุดได้แล้ว ข้าเหนื่อยแล้ว ควรกลับวังไปพักผ่อนกัน หยุนอิง อย่าถือสาข้าพูดมากนะ ถ้าว่าง อย่าลืมมาเยี่ยมข้าที่พระตำหนักฉือหนิงน่ะ เพคะไทโฮ พวกเจ้าสองคนต้องอยู่ด้วยกันนะ เสด็จยาย ตกลงแล้วท่านมาเพราะอะไรกันเหรอ ไม่ใช่ว่าจะมาช่วยทับทามหรอกเหรอเนี่ย เป่ยจี ตายซะแล้ว ไม่เป็นไรนะ ถ้าต้นนี้เหี่ยวไปปลูกต้นใหม่ก็ได้นี่นะ เอ๊ะ เจ้าก็พูดถูก ข้าจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเช่นนี้แน่ พวกเจ้า มาที่นี่ ปลูกต่อไป เฮ้ ชู อีก2-3 วันให้หลัง ตายอีกแล้ว ปลูก ปลูกอีก ข้าไม่เชื่อหรอกนะ สุดท้าย ปลูกอีก มา ใครจะเชื่อได้ว่า พวกเราคือนักฆ่า ข้าเปลี่ยนต้นไม้มากกว่า10 ชนิดแล้ว ปลูกต้นกล้าเยอะขนาดนี้ ทั้งหมดก็เหี่ยวตายหมดแล้ว ไม่มีต้นไหนรอด เหนื่อยใจจังเลย นวดขา ทำไมองค์หญิงถึงต้องหมกมุ่นกับการปลูกต้นไม้ล่ะเพคะ ท่านทำได้เยอะมากแล้วเพื่อชนเผ่านี้น่ะ ไม่ไม่ไม่ การปลูกต้นไม้มีประโยชน์มากนะ มีคำกล่าวไว้ว่าถ้าอยากจะรวย ก็ต้องปลูกต้นไม้ซะก่อน เอ๊ะ อี้เหยียน ท่านมาทำไมเหรอ ได้ยินมาว่าเจ้าพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปลูกต้นไม้เหล่านั้น แต่ก็ไม่มีต้นไหนรอดเลยสักต้นหนึ่ง ข้ากังวลว่าเจ้าจะเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยมาหาเจ้าเนี่ย นั่นแหละสิ ตายหมดแล้ว เมื่อข้ามาที่ชนเผ่านี้ก็เห็นว่าต้นป๊อปล่าในทะเลทรายเติบโตได้ดี ทำไมเจ้าไม่ปลูกต้นไม้ป๊อปล่าในพื้นที่ขนาดใหญ่น่ะ แต่ชอบพันธุ์ผักและผลไม้มากกว่า ต้นป๊อปล่าทนแล้งและแข็งแรงมาก ชาวชนเผ่าเยอหลีอานี่พึ่งพาปศุสัตว์และผลิตภัณฑ์แกะวัวเพื่อใช้ชีวิตในแต่ละวัน ตอนนี้เป่ยจีกับวินชีได้เปิดการทำการค้าขาย วินชีอุดมไปด้วยที่ดินและสินค้า เป่ยจีจะต้องเสียเปรียบในธุรกิจการค้าร่วมกัน ดังนั้นเจ้าจึงอยากจะให้ชาวเป่ยจีพัฒนาอุตสาหกรรมผักและผลไม้ใหม่ๆ พอกินพอใช้ มีสิ่งที่พึ่งพาได้ใช่ไหม นางทุ่มเทกับชาวเป่ยจีโดยสิ้นเชิงเช่นนี้ น่าชิงชัง ตกลงแคว้นใดที่เป็นบ้านเกิดของนางกันแน่นะ ถ้ามีต้นซีบัคทอนก็จะดีมาก ต้นซีบัคทอนมีรากที่ยาวและทนแล้ง เหมาะสำหรับปลูกในทะเลทราย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลไม้ซีบัคทอน ฮะ มันทั้งเปรี้ยวและหวานอร่อยมาก มีแล้ว ฝ่าบาทเสด็จ ท่านส่งคนไปเรียกอาเหยียนกูและซางตามา ข้ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับพวกเขา พระตำหนักจรุงจิต องค์ชายทายาทใต้เท้ากวอบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะรายงานพะยะค่ะ เรื่องใดเหรอ หม่อมฉันกวอโห จะกล่าวโทษองค์ชายทายาทเพราะขาดคุณธรรม พันพัวกับนางสนมฮาเร็มซึ่งผิดกฎ ใต้เท้ากวอบ้าไปแล้วเหรอ ไร้สาระอะไรของเขานะ แต่เมื่อเร็วๆนี้ข้าได้ยินมาว่าข่าวลือขององค์ชายทายาทกับเจ้าจอมยิน ใต้เท้ากวอนี่แย่แล้ว เขากำลังเอาเรื่องของเจ้าจอมยินนั้นมาสร้างปัญหา เจ้ารีบไปตำหนักเซียงฟู่ตามหาท่านหญิงหยุนอิงมา บอกนางว่ามีคนอยากจะเอาเรื่องของเจ้าจอมยินนั้นมาละเลงความบริสุทธิ์ของฝ่าบาท ยิ่งเร็วยิ่งดีนะ พะยะค่ะ ท่านหญิงหยุนอิง ท่านหญิงหยุนอิง ใต้เท้ากวอคงเข้าใจผิดอะไรไปมั้ง เจ้าจอมยินได้รับคำสั่งจากไทโฮมาเยี่ยมข้า ไม่ได้คาดเลยว่าความรักของเสด็จยายที่มีต่อข้าจะกลายเป็นเรื่องปฏิกูลในสายตาของใต้เท้ากวอ ดังคำกล่าวที่ว่าไม่มีลมไหนเลยจะมีคลื่น ฝ่าบาทแถลงว่าฝ่าบาทเสด็จยังทรงพระประชวรอยู่ แต่ในลับหลังก็พันพัวกับสนมของฝ่าบาทเสด็จ แม้ว่าจะมีคำกล่าวว่าขุนนางควรภักดีต่อกษัตริย์ของเขา แต่ข้าจะไม่จงรักภักดีต่อกษัตริย์ที่ไม่คู่ควรเช่นนี้ ตำหนักเซียงฟู่ จุกจิกจุกจิกจุกจิก ไม่ทราบว่าคือท่านหญิงหยุนอิงหรือเปล่า เอ๊ะ ใช่ มีอะไรเหรอ ได้โปรดมากับหม่อมฉันเถิดพะยะค่ะ ฝ่าบาทกำลังมีปัญหาใหญ่ เรื่องนี้สำคัญมากขออนุญาตให้หม่อมฉันเข้าเฝ้าฝ่าบาทเสด็จ ให้ฝ่าบาทเสด็จทรงควบคุมสถานการณ์เพื่อตัดสินใจ เขาต้องการพบเสด็จพ่อ แม้ว่าใต้เท้ากวอนี้จะเย่อหยิ่งในคำพูดของเขา แต่เขาก็ยังจะจงรักภักดีต่อเสด็จพ่อ ดูเหมือนว่าเขาแค่กังวลมากก็เลยสับสนไป เจ้า เหล่าขุนนางทุกท่าน โปรดอย่าฟังเรื่องไร้สาระของใต้เท้ากวอ เขาพยายามจะละเลงความบริสุทธิ์ของฝ่าบาทนะ ทุกๆครั้งที่เจ้าจอมยินตามคำสั่งของไทฮอไปเยี่ยมองค์ชายทายาทข้าก็อยู่ด้วยทุกครั้ง ข้าพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้ทำอะไรก้าวร้าวกัน นางมาได้อย่างไรเหรอ แย่แล้ว ตัวตนของนาง ดูจากการแต่งตัวของผู้หญิงคนนี้แล้วคงไม่ใช่ชาวหวินฉีใช่ไหม ชาวเป่ยจี นางเป็นชาวเป่ยจี ไม่นะ กลุ่มทูตของเป่ยจีกลับไปนานแล้วไม่ใช่หรอกเหรอ องค์ชายทายาทจะรู้จักคนเป่ยจีได้อย่างไรกัน และดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนิทสนมกันใช่ไหม องค์ชายทายาท ผู้หญิงคนนี้มาจากแคว้นศัตรู ตัวตนของนางยังไม่ทราบต้องเป็นสายลับแน่ๆ เร็วเข้า จับนางเอาไว้